สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับเราจะมาต่อกันที่ section 3.4 นะครับผม ก็คือการหาพื้นที่นะครับผม หรือว่า ใช้ตัวย่อเป็น area นะครับตัว A เนาะมาจากคำว่า area นะครับ แล้วก็ ความยาวของส่วนโค้งนะครับ ก็คือตัว L นะครับผม แล้วก็พื้นที่ผิวนะครับก็คือตัว S นะครับผม ก็จะเหมือนกันกับในบทที่2นะครับ บทที่ 2 ก็จะมีการหา area ตัวความยาวส่วนโค้งนะครับ หรือว่า length แล้วก็ surface area นะครับผม แต่ว่าในบทที่2เนี่ยมันจะมีปริมาตรใช่ไหมครับ หรือว่าตัว v เนาะ ในส่วนนี้ครับจะไม่มีปริมาตรนะครับผม แล้วก็ เราจะมาดู คือถ้าอย่างในบทที่2เนี่ยมันจะเป็น dx dy นะครับ ก็คืออยู่ในระบบพิกัดฉาก แต่ว่าในบทนี้ครับมันจะเป็นระบบพิกัดเชิงขั้วนะครับผม ก็คือมันจะเป็น d theta นะครับ ทีนี้เราจะขอให้สูตรนะครับผม ไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาทำความเข้าใจจากโจทย์กันนะครับผม เริ่มต้นที่การหาพื้นที่นะครับผม ตัว area เนี่ยนะครับผม ถ้ามีเส้นโค้งแค่1เส้นนะครับผม เป็นการหาพื้นที่ของเส้นโค้งแค่เส้นเดียวเนี่ย สูตรที่ใช้ก็คือเศษ1ส่วน2 integrate r กำลัง2 d เซตานะครับ โดยที่ขอบเขตก็คือวิ่งไปนะครับเซตา1ถึงเซตา2นะครับผม เราจะเห็นว่าตัวที่วิ่งเนี่ยคือ d เซตาใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ต้องดูว่ามุมเนี่ยนะครับมันหมุนไปกี่เรเดียนถึงกี่เรเดียนนะครับผม ทีนี้ถ้ามี โค้ง2โค้งนะครับผมก็คือมีสมการ r เนี่ยทั้งหมด2สมการนะครับ เวลาเราหาพื้นที่ระหว่างโค้งเนี่ยนะครับผมมันก็จะมี r ตัวที่1กับ r ตัวที่2ใช่ไหมครับ สูตรก็คือเศษ1ส่วน2 r 1ยกกำลัง2ลบ r 2ยกกำลัง2นะครับ d เซตาทีนี้ r 1 r 2เนี่ยมันจะดูยังไง เดี๋ยวเราไปดูจากโจทย์กันนะครับผมเราก็จะเห็นนะครับ ทีนี้ก็ มุมที่เราจะใช้ในการหมุนนะครับตัวเซตาเนี่ยก็จะดูจาก อาจจะใช้เป็นอัลฟาถึงเบต้าก็ได้นะครับผมจะเป็นเซตา1เซตา2เนี่ยก็ได้ เดี๋ยวเราไปดูจากโจทย์กันนะครับผมว่ามีวิธีการดูมุมเนี่ยยังไงนะครับ ต่อมานะครับ สูตรของความยาวส่วนโค้งนะครับ หรือว่าตัว L นะครับผมก็สูตรก็จะคล้ายๆกับ L ในบทที่2นะครับผมสูตรก็จะเป็น integrate root ของ r กำลัง2นะครับบวกกับ dr by d theta ก็คือ diff r เทียบ theta นะครับทั้งหมดกำลัง2 d theta โดยที่ theta วิ่งจาก อัลฟาถึงเบต้านะครับผม อ่ะทีนี้ พื้นที่ผิวที่เกิดจากการหมุนนะครับ โดยที่ในส่วนนี้เราจะดูหมุนรอบแกน x กับแกน y เท่านั้นนะครับ หมุนรอบแกน x เนี่ยจะขอใช้เป็น สัญลักษณ์เป็น s แล้วก็ห้อย x เอาไว้นะครับ หมุนรอบแกน y ก็จะเป็น s แล้วก็ห้อย y เอาไว้นะครับผม สูตรเป็นยังไงครับ มันเริ่มมาจากว่าข้อสังเกตก็คือ ถ้าสมมุติว่าเรามี r นะครับอยู่ที่ มีจุดนี้นะครับผม ซึ่งก็ ทำเรียกว่าอะไร ระยะทางจากจุดขั้วนะครับไปถึงจุดนี้เนี่ยนะครับผมระยะทางเป็น r นะครับแล้วก็มัน วัดแบบทวนเข็มนาฬิกานะครับผมขึ้นไปเป็นเซตา นะครับเพราะฉะนั้นจริงๆจุดนี้ก็คือ r กับเซตาถูกไหมครับ ผมก็จะใส่สัญลักษณ์เซตาไว้อย่างนี้นะ ทีนี้เนี่ยเราก็ได้ว่า ระยะที่คล้ายๆเหมือนเรื่องเวกเตอร์นะครับผมถ้าเราแตกมาอย่างแกน x เนี่ย เราก็จะได้ว่าระยะ ตรงนี้นะครับผม มันคือ r cos theta ใช่ไหมครับผม ในขณะที่ ระยะที่แตกไปที่แกน y นะครับตรงนี้ ก็คือ r sin theta นะครับ เพราะฉะนั้นตัวสูตรพื้นที่ผิวที่เกิดจากการหมุนนะครับผมมันจะเป็นอินทิเกรตคล้ายๆกับ ในส่วนของบทที่2เลยเนาะที่จะเป็น2 พาย r ใช่ไหมครับแล้วก็ l ถูกไหมอันนี้ r ก็เหมือนกันแต่ว่า r ถ้าหมุนรอบแกน x อะครับ r ก็จะเป็น r cos theta นะครับผม ขอโทษครับถ้าหมุนรอบแกน x อะครับมันจะสลับกันกลายเป็น r sin theta นะครับคือตัวนี้เป็นตัวที่ใช้ในการหมุนใช่ไหมเพราะฉะนั้น r ก็จะเหมือนแบบตั้งฉากกับแกนหมุนนั่นเนาะเพราะฉะนั้นเราจะใช้เป็น r sin theta นะครับ r sin theta นะครับผมแล้วก็เอา L มาใส่ก็คือ root r กำลังสองบวก dr by d theta นะครับทั้งหมดกำลังสอง d theta นะครับผมในส่วนของถ้าหมุนรอบแกน y นะครับก็จะเป็น integrate 2 pi นะครับส่วนแกน y เนี่ยจะสลับกันเนาะจะกลายมาเป็นตัวนี้ก็คือ r cos theta นะครับ r cos theta นะครับผม integrate r กำลังสองบวก dr by d theta นะครับผมกำลังสอง d theta นะครับ ทีนี้ มีข้อสังเกตที่เราจะไปใช้ในการ integrate ในเรื่องนี้นะครับผมก็จะลอง list ให้นะครับ ดังต่อไปนี้นะครับผมก็คือเวลาเรา diff เทียบเซตาเนาะสมมติ diff ไซน์เซตาสิ่งที่ได้คืออะไรนะ คือ cos ถูกไหมครับ ถ้าสมมุติว่าในเซตาเนี่ยมันมี เรียกว่าอะไรมี n อยู่อะเนาะสมมติมันไม่ใช่เซตาเฉยๆอย่างเงี้ยเราก็ต้องทำการ diff ไส้ด้วยนะครับ ถ้ามันมีไส้ก็ต้อง diff ไส้ต่อเนาะ นี่ก็สูตรพื้นฐานนะครับ diff ไส้ได้ cos นะครับผม diff cos จะได้ลบไซน์ใช่ไหมครับ ต่อมาครับ ถ้า integrate บ้างล่ะ integrate สมมติเป็นอัลฟาถึงเบต้านะครับของไซน์ เป็นไซน์ของมุม n เซตาละกันนะครับ d เซตานะครับ สิ่งที่ได้คืออะไร มันก็ต้องทำการเปลี่ยนตัวแปร u ใช่ไหมแต่ integrate ไซน์ได้ลบ cos ตรงนี้มุมเป็น n เซตานะครับ ต้องส่วน n ด้วยเนาะ มาจากการเปลี่ยนตัวแปร u นะครับ ลองไปทดๆดู แล้วเราก็วิ่งเซตาเนี่ยข้างบนเป็นเบต้าใช่ไหมครับ ข้างล่างเป็นอัลฟา ก็ทำเหมือนเดิมเนาะ ก็คือเอาบนแทนลบกับเอาล่างแทนนะครับ ต่อมาถ้าเป็น integrate อัลฟาถึงเบต้าของ cos ของมุม n เซตานะครับ d เซตา สิ่งที่ได้ก็ integrate cos ก็จะได้ sin ใช่ไหมครับ ของมุม n เซตาส่วนด้วย n นะครับ แล้วก็อย่าลืมแทนข้างบนเป็นเบต้านะครับ เอามาลบกับ แทน เป็นอัลฟานะครับผม ทีนี้ก็จะมี เวลา integrate พวกไซน์กำลังสอง cos กำลังสองเนี่ย เราก็ต้องใช้สูตรของตรีโกณมิติที่เราเคยรู้มาใช่ไหมครับ ก็คือไซน์กำลังสองเนี่ยจะเป็น1ลบ cos 2เซตาส่วน2นะครับ ส่วน cos กำลังสองเซตาเนี่ยมันจะเป็น1บวก cos ของมุม2เซตานะครับ ส่วน2เนาะ แล้วก็จะมีสูตรไซน์2เซตาอันนี้จะได้2ไซน์เซตา cos เซตาเนาะ แล้วก็จะมีเอกลักษณ์ของตรีโกณที่สำคัญมากก็คือเอาไซน์กำลังสองบวก cos กำลังสองตัวนี้จะได้เท่ากับ1นะครับผม นี่ก็จะเป็นสูตรที่เราจะใช้อาจจะมีเพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวก็จะบอกไปเรื่อยๆถ้ามีนะ แต่ตรงนี้เป็นสูตรพื้นฐานนะครับผมที่ต้องรู้แล้วก็ต้องเอาไปใช้ให้เป็นนะครับผม เราจะมาดูตัวอย่างกันเลยนะครับ เริ่มต้นที่ เขาให้หาพื้นที่ภายในของ r เท่ากับ2ลบ2 cos เซตา นะครับผม ซึ่งรูปนี้เนี่ยจริงๆมันคือสมการตัวสมการมาตรฐานที่เราได้เรียนไปเมื่อคราวที่แล้วใช่ไหมครับ มันคือ เป็นลีมาซองประเภทที่เป็นหัวใจใช่ไหมก็คือ cardioid ใช่ไหมครับผมที่มันไปทาง ลบ x ถูกไหมครับ ลบของแกน x เห็นไหมมันกินมาทางด้านฝั่งลบของแกน x นะครับผม ทีนี้พื้นที่ภายในที่เขาพูดถึงเนี่ยก็คือพื้นที่ทั้งหมดตรงนี้ถูกไหมครับ ผมก็ต้องแรงเงาทั้งหมดเนาะอย่างนี้เนาะ นะครับผมเราก็จะเห็นว่าถ้าเราลองมาดูจากสูตรเนี่ยนะครับ ตัวพื้นที่เนี่ยสูตรมันคือ a เท่ากับเศษ1ส่วน2 integrate r กำลัง2 d เซตาใช่ไหม ทีนี้เรามาดูกันครับว่าเซตาเนี่ยมันวิ่งยังไงนะครับผมก็ลองมาไล่ดูเนาะผมก็จะสร้าง ตารางของเซตากับ r นะครับ ลองไล่ตั้งแต่เซตาเป็น0จะเกิดอะไรขึ้น ก็แทนเซตาเป็น0ตรงนี้ cos 0คิดแป๊บนึง cos 0ได้เท่าไหร่ครับ cos 0เนี่ยมันได้1ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นพอเซตาเป็น0เนี่ยมันก็จะได้ว่าเป็น2ผมเขียนยังไงดี ผมเอามาเขียนโทษตรงนี้ดีกว่าเนาะ r เท่ากับ2ลบ2 cos ของ radian เซตาเป็น0 radian นะเนาะ ก็จะเป็น2ลบ2คูณ1ใช่ไหมครับ ซึ่งก็คือ0นั่นเอง ถูกไหมเพราะฉะนั้นมันเริ่มต้นที่ เซตาเป็น0 r เป็น0ก็คือจุดกำเนิดตรงนี้นะครับ ต่อมาลองไล่มาเราก็จริงๆ ถ้ามองจากรูปเนี่ยเราก็จะแบบ